วันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
เขาคลุกคลีกับงานด้านแรงงานมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย จบปริญญาโทด้านสาขาสวัสดิการแรงงานจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จากประสบการณ์ในสายงานกว่า 30 ปี จึงเป็นสายตรงของกระทรวงที่เข้ามาดูแลสวัสดิการด้านต่างๆ ของคนงานหลักหมื่น ทั้งที่อยู่ในลิเบียและอพยพกลับประเทศไทย รับฟังแนวทางการให้ความช่วยเหลือจากสุเมธมโหสถ รองอธิบดีกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน
ครับรองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะรองค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหศึกษามาด้านนี้โดยตรงเลยนะฮะ
ครับผม
มีสาขานี้ด้วยเหรอคะ
มีครับ
สวัสดิการแรงงาน
สวัสดิการแรงงานครับ
จบโทใช่ไหม
ครับผม
ทำไม
อ๋อ
พี่สนใจด้านนี้
เพราะว่าตั้งแต่สมัยเรียนรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับสมัยปริญญาตรีก็ได้มีโอกาสทำกิจกรรมด้าน เกี่ยวกับของศูนย์นิสิตสมัยนั้นนะครับ
พี่ไปก่อม็อบอ่ะ
ไม่ใช่
ผมถามพี่จริงๆ
แล้วก็ได้ทำงานร่วมกับ กรรมกรในยุคนั้นซึ่งมีการต่อสู้ค่อนข้างเยอะก็เลยตั้งใจว่าถ้าจบออกมาก็ อยากจะทำงานเกี่ยวกับด้านดูแลผู้ใช้แรงงานครับ
อ๋อ
คลุกคลีกับปัญหาแรงงานใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะตอนนั้นธรรมศาสตร์ก็ใกล้สนามหลวงใช่ไหมก็จะมีกลุ่ม
ครับ
อืมอืมอ๋อ
ผู้ชุมนุมอะไรมา
ครับ
พบพี่สุเมธประจำเลย
ตอนนั้นก็บังเอิญ ถ้าเราเคยจำกันได้นะครับมันเป็นยุค 6 ตุลา 19 พอดีที่เข้าไปเรียนครับ
ไม่แต่ ผมสนใจทำไมพี่ ไปจับด้านแรงงานอ่ะ
ก็สนใจมาตั้งแต่นั้นนะฮะคือบังเอิญตอนนั้นทางศูนย์นิสิตเขา ขาดคนที่จะทำงานด้านแรงงานเขาก็ ชักชวนไปก็ไปทำก็รู้สึกว่า มันเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยในช่วงนั้นที่กรรมกรไม่ได้รับการดูแลนะครับในเรื่องค่าจ้างในเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆ
ตอนนี้ก็ดูแลเรื่องของการประสานนำพี่น้องผู้ใช้แรงงานกลับมาจากลิเบีย
ครับ
ใช่ไหมฮะพี่ดูมาตั้งแต่ตอนที่อียิปต์อะฮะ
ครับ ด้วยครับ
ตอนนี้ที่ลิเบียเนี่ยเราเหลือพี่น้องแรงงานไทยที่นั่นกี่คนฮะประมาณ
ถ้าคิดตัวเลขที่กลับมาถึงเมืองไทยแล้วก็ประมาณ 5,200 กว่าคน นะครับแล้วก็ออกมาสู่ประเทศที่3แล้วก็ประมาณ 5,800 กว่าคน ก็รวมแล้วประมาณ 11,000 กว่าคน
11,000
ครับก็ประเมินว่าตัวเลขน่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 3,000 คนถ้าจะตกค้างอยู่
อยู่ที่นู่นแหละฮะ
นะครับ ครับ
ที่ยังเหลืออยู่ในลิเบีย
ครับซึ่งตอนนี้เราพยายามตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นทาง
แล้ว
สถานทูตหรือว่า ล่าสุดเราเพิ่งประชุมบริษัทจัดหางานที่จัดส่งทั้งหมดนะครับตัวเลขเริ่มใกล้เคียงกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
จุดที่น่าห่วงตอนนี้ก็คือกลุ่มแรงงานไทยที่ตกค้างเป็นรายเล็กรายน้อยนะครับ1 คน 2 คน 5 คน
โอ้โหอันนี้ตามตัวเจอลำบากเนี่ย
ครับซึ่งพยายาม เราก็ได้รับแจ้งมานะครับ ก็เรามีศูนย์1694ซึ่งรับติดต่อ24 ชั่วโมง
ค่ะ
ทางนั้นเขาก็พยายามโทรมาแจ้งเราเราก็จะตรวจสอบ
ค่ะ
ได้รายละเอียดเราก็จะส่งไปทางลิเบียให้เขาไปตรวจสอบ ยกตัวอย่างพี่น้องเราจากลำพูนรายหนึ่งนะครับไปตกค้างอยู่คนเดียวอยู่ในแคมป์ซึ่งนอกนั้นเป็นเวียดนามหมด
ครับ
ครับ
นะครับเราก็แจ้งสถานทูตไปแล้วแต่ตอนนี้มีปัญหาว่า เส้นทางยังอันตรายอยู่ยังเข้าไปเอาตัวออกมาไม่ได้
อย่างพี่น้องลำพูนที่เหลือคนเดียวเนี่ยเมื่อก่อนในแคมป์นี้เนี่ยมีคนไทยอยู่ด้วยใช่ไหม
ครับ มีหลายคนครับ
มีหลายคนแล้วเขามาหมดแล้ว
ครับ ครับก็เหลือตกค้างอยู่คนเดียว
ตกค้างอยู่คนเดียวอ๋อแต่ตามเจอตัวแล้ว
ครับโทรประสานแล้ว
มีประเภทที่ มีประเภทที่ไม่อยากกลับมีไหมฮะ
มีครับเท่าที่เราได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการตอนนี้50คน นะครับซึ่งจะอยู่ทางตอนใต้ของลิเบีย บริเวณนี้จะไม่มีการปะทะแล้วเขาก็ยังห่วงในเรื่องการทำงานห่วงเรื่องรายได้อยู่ก็ไม่อยากจะกลับครับ
อ๋อ อ
ตัวเลขหมื่นกว่าคนที่กลับืมาเนี่ยเป็นตัวเลขที่ทางการไทยนำกลับมาหรือว่าเฉพาะของทางการไทยหรือว่ารวมที่บริษัทจัดหางานเขานำกลับมา
ม
อ๋อรวมหมดครับรวมหมดครับครับ
ด้วย รวมทั้งหมดเลย
ขอตัวเลขอีกทีได้ไหมคะกลับมาถึงเมืองไทยประมาณ 5,200 ถึงเมืองไทยแล้วนะคะ
5,200 กว่าคนครับถึงแล้วครับ
แล้วก็อยู่ประเทศที่3รอกลับเมืองไทยอีก10,000
5,700
อ๋อ 5,700
ครับ
แล้วอ๋อก็ยังมีอยู่ในนั้นอีกเยอะสิคะ
ก็หมื่น ก็เราประเมินว่าไม่น่าจะถึง
3,000 3-4,000
3,000 ครับ
อ๋อเอ๊ะ
อ๋อ
คือจริงๆแล้วมีคำสั่งหรือมีนโยบายชัดเจนไหมคะว่าต้องอพยพออกทั้งหมดหรือขึ้นอยู่กับตัวของพี่น้องแรงงานแต่ละคนคะ
จริงๆแล้วนโยบายเอาเป็นนโยบายของกระทรวงแรงงานเราอยากให้กลับมานะครับเพราะว่าเราห่วงว่าถ้ามีอะไรขึ้นมาเพราะว่าลิเบียเนี่ยการเข้าออกประเทศเนี่ยยาก
ครับ
นะครับแล้วก็ห่างไกลถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาเราค่อนข้างจะประเมินยากว่ามันจะสงบภายในกี่วัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้กลับมาครับ
ครับ อยากให้กลับมาแต่ที่ผ่านมายังไม่มีคนไทยเนี่ยถูกทำร้ายไม่มีใช่ไหม
ครับ ครับเนี่ยครับเป็น ความโชคดีของเรานะครับเรายังไม่ได้รับแจ้งเลยว่าคนของเราบาดเจ็บ นะครับเพียงแต่ว่ามีกรณีของการ ยึดทรัพย์สินมีครับ
โดนปล้นอะไรเงี้ยมีใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
ก็ถือว่าแปลกนะคนเป็นหมื่นๆนะ
ครับ
เรา
มีแรงงานชาติอื่นที่โดนทำร้ายบ้างไหมครับที่ลิเบีย
ข้อมูลมันมีนะครับแต่ว่าของเรานี่เราจะต่างกับชาติอื่นเท่าที่รับทราบก็คือทางพวกแอฟริกันจะโดนนะครับของเราก็แค่
อ๋อ อืม
ยึดทรัพย์สินเท่านั้นเอง
อืม
ก็ยังโชคดี
ในวันแรกๆระหว่างเดินทางออกมาที่มีแรงงานชาวเวียดนามอะค่ะที่ตอนแรกมีข่าวว่าเป็นคนไทย
ครับ ครับ
อ๋อครับ
ก็จะเจอระหว่างเดินทางแต่ว่าคนไทยเนี่ยยังไม่มีแล้วตอนนี้ถือว่าทุกคนเตรียมตัวอยู่ในจุดที่ปลอดภัยได้แล้วไหมคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เขารออยู่
ใช่ครับ ยังไม่มีครับ ครับ ครับ ครับ
ท่านคือว่าเราเคยคุยกับพี่น้องแรงงานที่กลับมาในชุดแรกๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ทุกคนห่วงทั้งเพื่อนที่อยู่แล้วก็ห่วงทั้งสวัสดิภาพตัวเองว่าเอ้ยกลับมาแล้วเนี่ย เอาละจ่ายเงินตั้งเยอะแล้วกลับมาก่อนเนี่ยเงินใช้หนี้ก็ยังไม่พองานไม่รู้จะกลับไปได้ทำเมื่อไหร่
ครับ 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 ครับ
อันนี้ค่ะสายงานที่ท่านอยาก ตรงๆเลยค่ะ
<laughs> ตรง
กรมการจัดหางานค่ะ
ครับแน่นอนครับ ตอนนี้จริงๆเราก็มีภารกิจในเรื่องของติดตามดูแลนะครับเรื่องค่าจ้างค่าใช้จ่ายเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆแต่เท่าที่เราพยายามคุยกับ พี่น้องเราที่กลับมาคือช่วงนี้อยากให้กลับไปบ้านก่อนนะครับแล้วก็มาติดตามสิทธิประโยชน์โดยผ่านสำนักงานจัดหางานแต่ละจังหวัดที่เขาอยู่
อืม
ครับ
นะครับเพราะว่าเท่าที่เราได้รับการติดต่อญาติพี่น้องทางเมืองไทยเนี่ยอยากเจออยากเห็นหน้าก่อนนะครับ
อืม
ก็กลับไปบ้านสักวันสองวันแล้วก็
อืม
ออกมาติดต่อสำนักงานจัดหางานไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ค่าจ้างค่าจ่ายเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆเรื่องเงินกองทุนที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ
ก็มาติดต่อหลังจากนั้นครับ
ท่านพอจะบอกได้ไหมว่าคนหนึ่งเนี่ยที่ได้แน่ๆเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่
เฉพาะ ค่ารถนะครับรัฐบาลช่วยรายละ 1,500 บาทกับภูมิลำเนาก่อนนะครับเงินกองทุนในกรณีเป็นสมาชิกก็รายละ
1,500 บาท
15,000 บาท หลังจากนั้นก็จะอยู่ติดตามในเรื่องสิทธิประโยชน์เรื่องค่าจ้างค่าจ่ายซึ่งตรงนี้ใช้เวลาแน่เพราะว่าในลิเบียก็ยังค่อนข้างสับสนอยู่
อ๋อ เงินกองทุนเฉพาะที่เป็นสมาชิก
ครับเฉพาะผู้ที่เป็นสมาชิก
กองทุนอะไรฮะ
กองทุนช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานในต่างประเทศนะครับ
แล้ว มีผู้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกด้วยฮะ
คาดว่ามีแต่ไม่มากคิดว่าน้อยมากครับเพราะว่า
อ๋อ
ในกรณีที่ไปโดยบริษัทจ้างงานเป็นผู้จัดส่งเราจะบังคับให้เป็นสมาชิกโดยอัตโนมัติ
ครับ
อื
อ๋อ
ครับ
ครับสองส่วนทั้ง
ม
1,500 บาทที่เป็นค่าโดยสารค่ารถกลับบ้านกับ
ครับ ครับ
15,000 บาทเนี่ยจ่ายเมื่อไหร่ยังไงแรงงานกลับมาแล้วจ่ายตอนไหนยังไงบ้างครับ
1,500 บาทนี่เมื่อถึงสนามบินสุวรรณภูมิ
จ่ายให้เลย
ครับเราจะมีเจ้า
อ๋อค่ะ
อ๋อ
หน้าที่นะครับเราเพิ่งเริ่มจ่ายเมื่อตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
ครับ
ครับ
เมื่อเราทราบอย่างไม่เป็นทางการว่า ทางรัฐบาลจะให้เงินแต่ขอเรียนว่าณวันนี้ก็ยังไม่ได้รับแม้แต่บาทเดียวนะครับ
ครับ
แต่เมื่อทราบว่าจะ อนุญาตให้จ่ายได้เราก็รีบจ่ายเพราะว่าทุกคนกลับมาแทบ
ไม่มีเงิน
100% ไม่มีเงินเหลือเลยไม่มีเงินติดตัวเลยครับ
ครับ
อืม
จ่ายที่สนามบินเลยแล้ว
ครับ
15,000 บาท
ส่วน 15,000 บาทเนี่ยจะจ่ายเมื่อ คนงานมายื่นเอกสารที่สำนักงานจัดหางานโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานรับปากว่าจะต้องแล้วเสร็จภายใน3 วัน
ครับ
นะครับ3 วันนี้3 วันทำการนะครับคงไม่รวมเสาร์อาทิตย์
อืมฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ยื่นวันศุกร์แล้ววันจันทร์เอาคงไม่ทัน
อ่า
ครับ
เงิน5 ล้านนะฮะท่าน
เงิน5 ล้าน
เงิน5 ล้านที่ช่วย
5 ล้านเราไม่ขอแล้วครับเพราะว่าเราเห็นว่าเดี๋ยวจะเป็นประเด็นขัดแย้งจริงๆผมเรียนเลยครับว่าที่เราตั้ง5 ล้านเนี่ย กรณีหลังจากนี้ครับหลังจากข่าวเงียบไปแต่ว่าคนของเรายังตกค้าง
อืมอืม
เราคิดว่าทำไงที่เราจะสื่อสารถึงพี่น้องเราที่อยู่ในลิเบียที่ยังตกค้างอยู่ได้
อ๋อ
ค่ะ
อืม
อืม
คือพี่น้องในลิเบียเนี่ยไม่สามารถติดต่อ ส่วนราชการเขาไม่คิดหรอกครับเขาจะโทรหาติดต่อญาติพี่น้อง
อืม อืม
ครับ
เราอยากให้ญาติพี่น้องเขาทราบว่าเมื่อ คนงานในลิเบียโทรมาเนี่ยช่วยตรวจสอบ 3-4 ข้อที่เราจะฝากไว้แล้วแจ้งเรามาโดยด่วน คือชื่ออะไรอยู่กับใครจำนวนเท่าไหร่แล้วก็อยู่เมืองไหนถ้าบอกพิกัดชัดเจนได้เราขอแค่นี้ครับแล้วเราจะได้แจ้งไปทางลิเบียทางเจ้าหน้าที่ของเราให้เข้าไปประสานงาน
อืม ซึ่งมีค่าใช้จ่าย
เราคาดว่าอย่างนั้นครับแต่ทีนี้เราเพียงแต่ตั้งกว้างๆไว้
อ๋อ อืม
นะครับล่าสุดขออนุญาตเรียนอย่างนี้เลยครับว่า
ครับ
แม้แต่ บาทเดียวเรายังไม่ได้เลยแล้วล่าสุดเนี่ยเรายังไม่ทราบเลยครับว่าที่เราขอรัฐบาลเป็นเงินช่วยกองทุนนะครับรายละ 15,000 บาท
อืมฮะ
ครับ
ล่าสุดยังไม่ทราบเลยครับว่ารัฐบาลจะให้เราจริงหรือไม่
อ๋อเพราะผ่านมันก็ผ่านไปกว้างๆผ่านโดยหลักการใช่ไหมฮะแต่ว่าขึ้นอยู่กับสำนักงบต้องไปคุยกันอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
โอ้สำนักงบคุยกันเร็วๆหน่อยสิคะคนเขาลำบากจริงๆนะคะกลับมาไม่มีงานทำอะค่ะ
โอ้โห อย่าใช้อารมณ์อย่าใช้อารมณ์
ไม่ใช่
ส่งไปช่วยเลยไหมส่งคุณจอมขวัญไปช่วย
ไม่ห่วงพี่น้องแรงงานพูดถ้างบไม่มานี่กรมนี่ก็ไม่รู้จะทำไงอะคะ
จริงครับ ครับ
ขอแซวนิดเดียวเพราะว่าชุดแรกของที่ไป5ท่านมีกระทรวงแรงงานไป2 แล้วก็มีกระทรวงการต่างประเทศไป2แล้วก็มีอีก 1ท่านที่ไปโฆษกกระทรวงแรงงาน
ครับ ครับ ใช่ครับ
เชื่อไหมคะว่าแค่โทรศัพท์อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะคะแต่ว่าคือแค่ค่าโทรศัพท์ที่จะรับโทรศัพท์แล้วนักข่าวโทรไปท่านยังห่วงเลยว่ากลัวบิลมันเยอะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
จริงจริง
ใช่ครับ
กลัวบิลมันเยอะครับ
อืมอืม
อนุมัติค่ะท่าน
อืม
พี่น้องแรงงานเพียบนะคะที่รอท่านอยู่ขออภัยค่ะ
ครับ
จอมขวัญไปช่วยหน่อยไหม
ใส่อารมณ์ ใส่อารมณ์
นั่งเรือเห็นท่านบอกว่าอะไรนะนั่งเรือจาก
ห่วงห่วง ห่วง
ครับนั่งเรือจาก นาโปลีฮะเนเปิลนะครับไปรับ
เนเปิลอิตาลี
อิตาลี
อิตาลีไปรับที่ทริโปลี33
อ่ะ
ชั่วโมง แล้วก็จาก
อะไรนะคะ 3 ชั่วโมง
33 ชั่วโมง
33 ชั่วโมงอ่ะ
นั่งเรือ 33
นั่งขาไปอย่างเดียวนะฮะ
ครับ ครับและจากทริโปลีเข้าตูนิสอีกประมาณ18 ชั่วโมง ตอนนี้ปัญหาหลักคือ คนของกรมการจัดหางานที่ส่งไปช่วยเนี่ยเมาเรือครับที่
ปัญหาหลัก
เมาเรือ
ครับ
33 ชั่วโมงโอ้
เพราะเราไม่ค่อยเดิน
ครับ
โหตอนที่ตีเรือเปล่าไปรับกลับอีกรอบ
ทางด้วยเรือ
ครับครับ
นี่นะฮะคือไปช่วงเนี้ย
สองเที่ยวนะฮะสองเที่ยวไปรับสองเที่ยว
ไปรับสองเที่ยวโอ้โหขาเนี่ยไปเนี่ย
ครับ ครับ
33 ชั่วโมง
ครับ
แล้ว
โอ้โห
ไปตัวนี้ถึง18
ครับแล้วกลับมาอีกรอบนะฮะกลับมาอีกรอบแล้วกลับไปตุนิสอีก
57 33 100กว่าชั่วโมง80 กว่า
33 บวก18บวก18บวก18
โอ้
เมาเรือเลย
ครับ
อุ้ยทำไม
ลำบากนะ
ไม่อยู่ใกล้ๆแค่เกาะเกร็ดนะ โอ
โอ้้
ใช้เวลาเยอะนะคะ
เห็นความยากลำบากนะก็ต้องให้กำลังใจนะและติดตามข่าวคราวด้านนี้ต่อไปด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
มีเหลืออยู่ขอบคุณท่านรอง
ครับ
ขอบคุณนะ
อธิบดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ท่านรอง
สุเมธครับขอบคุณ
ครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
มากครับเช้าวัน
ครับขอบคุณ
ท่านค่ะ
นี้นะครับ
มากครับ